แค่ไม่กี่วันเท่านั้นกับการที่ RoV นั้นจะ re-rank ตอนนี้เลยที่ประมาณ 17 วันเท่านั้น ซึ่งดาวผมอยู่ที่ 29 ดาว ซึ่งผมนั้นจะมีเวลาอยู่แค่ 17 วันเท่านั้นที่การอัพดาวของผมให้ได้ถึง 50-60 ดาว และนี่คือจะเป็นการผ่านพ้นวิกฤตหรือการก้าวข้ามขีดจำกัดของตนเอง ซึ่งผมนั้นก็เป็นพวกแบบพวกเล่นมือโปรในระดับหนึ่งอะเนาะ ซึ่งผมก็อาจจะมาเล่นในช่วงนี้นะ แต่อาจจะแบบไม่ได้อัดคลิปแบบบ่อยๆนะ เนื่องจากว่าผมนั้นคือ มักจะแบบอัดคลิปแบบเงียบๆ แล้วก็อาจจะไม่ได้เปิดเสียงเนื่องจากว่ากลัวเสียงอะไรเข้ามาอะไรประมาณนี้ ผมอาจจะแบบ โชว์ฝีมือการเล่นเนาะ อันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะ เนื่องจากว่าผมไม่ได้แบบ อัดคลิปตลอดเนาะ งั้นเราก็ไปเล่นตาครั้งนี้ดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆและไหนๆก็จะเป็นดาวที่30ของผมแล้วก่อนที่ผมนั้นจะไปอัดคลิปวิดีโอการเล่นของผมในวันถัดๆไป ก็คือจะเป็นการอัดคลิปแล้วใส่ footage เข้าไปในนั้น ใส่ให้มันแบบว่าเราแบบว่าเราเล่นอยู่นะ แล้วก็กี่ดาวอะไรประมาณนี้ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้แบบลงรายละเอียดลึกมากนะเนื่องจากว่าเรา แบบผมเล่นมักจะไม่ได้เล่นแบบเงียบๆ แล้วก็ไม่ได้แบบยุ่งหรือพูดคุยอะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็การเลือกของตัวละครของผมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่กวนตีนนะ เนื่องจากว่าผมนั้นจะต้องแบบโชว์ฝีมือในการเล่น ซึ่งผมนั้นก็จะมักจะเล่นตัวละครอย่างอะไรก็ได้ อย่างเช่นเอาไปเล่นอย่างไอเอนโซตีมี่โทโร่แก๊กหรืออะไรประมาณนี้ เพราะว่าตัวละครพวกนี้ส่วนใหญ่จะเป็นตัวละครที่มักจะถูกแบนแล้วก็เป็นตัวละครที่สามารถทำการป่วนปลา ช่วยเพื่อนหรืออะไรประมาณนี้ได้เนาะ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยอาจจะเอ้ยจริงมันมีตัวละครที่มากกว่านี้ก็ได้ แต่ว่ามัน
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คือมันอัพดาวไม่ได้ คือมันแค่ช่วยแบบให้เพื่อนเล่นง่าย แต่ไม่ใช่ว่าพาทีมชนะนะ เพราะบางครั้งเราก็ต้องพึ่งเพื่อนด้วยเนื่องจากว่าตัวเราเนี่ยเราไม่ได้เป็นตำแหน่งที่แบบสามารถทำการทำ damage ได้ หรือทำการแบบช่วยแบบประสิทธิภาพ คือเราสามารถแบบ ให้เพื่อนเกิดหรือไม่ก็ save เพื่อนให้มากที่สุดอะไรประมาณนี้ คือด้วยความที่ว่าตำแหน่ง roam เนี่ยมันมีด้วยกันอยู่หลายแบบก็จริง แต่ด้วยความที่ว่าทีมเราเนี่ยมันก็ต้องมีฝีมือการเล่นในระดับหนึ่ง เพราะบางครั้งเราก็อาจจะแบบเจอผู้เล่นแบบ เล่นฝีมือไม่ค่อยดี บางครั้งก็อาจจะเจอแบบ ติดปัญหานู่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้ คือการเล่นของ RoV เนี่ยมันจะ คือมันด้วยความที่ว่ามันควบคุมแบบเล่นๆด้วยกันอยู่หลากหลายคนหลายหมื่นล้านคนเลยก็ว่าได้ แต่อาจจะได้เจอแบบเจอผู้เล่นดีๆ ไม่ก็เจอผู้เล่นแย่ๆ อันนี้ก็ขึ้นแล้วแต่ว่าเราจะเจอเนาะ ซึ่งเราก็อาจจะพยายามที่จะเล่นให้ได้ประสิทธิภาพที่สุดนะครับ โอเคครับผม แล้วก็การที่ผมเป็นตำแหน่ง roam เนี่ยผมต้องดูสถานการณ์ด้วยนะครับว่าอีกฝั่งจะเอาตัวละครอะไรมา แล้วก็ตัวละครของผมเนี่ยสามารถทำการแก้ทางได้ไหม แต่ก็เนื่องจากว่าอีกฝั่งก็มีตัวละครน่ารำคาญอย่างเซฟิล่าแล้วก็อย่างนาคอด้วยก็อาจจะแบบไม่ได้ป่วนได้ 100% นะ แล้วก็มี แอคเนตด้วยเนาะใช่แล้ว โอ้โอเคนาคอสอยู่นี่ผมกด skill เร็วไปถ้าเกิดว่าการกด skill ไปเร็วไปมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ครับ แล้วก็พยายามคุมเชิงกับศัตรูด้วยนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะต้องพยายามคุมโซนแบบคอยดูแลเพื่อนๆหรือคอยดู
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
buff ดูอะไรพวกนี้เพราะเนื่องจากว่าตัวละครเราก็ค่อนข้างเดินเร็วใช้ได้อยู่นะ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
มันรู้เว้ย
หอกแห่งโชคชะตา
ไม่เป็นไรครับเรายอมเสียแฟดได้ในช่วงต้นเกมเพราะตัวละครเราก็สามารถทำการไป แบบเป็นตัวละครที่สามารถหนีได้อยู่แล้วเนาะ
กรุณาอยู่เงียบๆ
ไอ้ตรงนี้เราไม่เกี่ยวนะ
Is blessed by the light.
โอเคครับ
Thou art wanted!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กด skill ulti ไปเร็วนะครับ บ๊ายบายครับผม ทำอะไรไม่ได้ครับ ตายไปครับ ไม่ตายแฮะ ช่วงต้นเกมเนี่ย เนี่ยเวลาเจออะไรประมาณนี้บางบานนี้ก็อาจแบบเราไม่สามารถทำการแบบ ดูสถานการณ์ได้นะครับ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เฮ้ย
ถอย
ถอยอยู่ ตอนแรกเราก็เกือบดีนะแต่ดูจากสถานการณ์แล้วน่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ยังดีที่ได้ Dark Slayer เนาะ พยายามคุมเชิงแล้วก็ช่วงต้นเกมถ้าเกิดว่าคุณแจกประมาณ 2-3 คิวก็ไม่เป็นไรเพราะเนื่องจากว่าเราก็มีโอกาสที่จะกลับมาเกิดใหม่ได้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เพราะว่ามันคือมันแป๊บเดียวอะ่ะแต่พอประมาณสัก
มาสู้กับเราในพุ่มไม้ก่อน
5-6-7 นาทีเนี่ยผมแนะนำให้คุณอย่าเพิ่งไปแจกใครชาวบ้านเนื่องจากว่ามันต้องแบบ คืออีกฝั่งมันจะเริ่มมีของนำแล้วไงใช่ ไหวไม่ได้ทีมตัว
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เลนล่างมาเต็มเลยเว้ย
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
Thou art wanted!
ป้องกันระวังฮายาเตะพุ่มไม้ด้วย
คุ้มกันให้เตะหน่อยครับ
Believers of the light shall be saved.
อีกฝั่งน่ารำคาญว่ะ
Has been defeated.
แล้วไม่มีใครไปล่างเลยเหรอ
ระวังแนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ฮัลโหล
super creep กำลังถูกส่งออกไป ป่ามาช่วยที
An enemy has been defeated.
เลนล่างตู
Your tower has been destroyed.
Assist in thine execution! Everyone shall assist in thine execution!
An enemy has been defeated.
สวย ครับ พยายามคุมเชิงสถานการณ์ให้ได้นะครับ อย่าให้เพื่อนทำการแจกมากเกินไปเพราะการทำให้เพื่อนแจกมากเกินไปก็ทำให้
โจมตีป้อมศัตรูเลย
ทีมค่อนข้างเล่นยากหน่อยนะ เพราะอีกฝั่งก็ค่อนข้างเกิดใช้ได้อยู่โดยเฉพาะนาคอสเนี่ย ของเริ่มมาในระดับหนึ่งแล้ว
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Everyone shall assist in thine execution!
ทีมตัว
ถอย
ดูแล้วครับผม
Everything is blessed by the light.
An enemy has been defeated.
Try fleeing
ถอย
There is no greater art than the creation.
Ultimate. An enemy has been defeated.
สวยครับ แล้วเราเดินติดอะไรเมื่อกี้ หรือว่านิ้วชี้เราไปโดน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จอมันก็เลย เดินไม่ได้ อันนี้ก็มีส่วนนะพอดีเราชอบเอา มือไป
Your team has destroyed a tower.
มุมขอบจอไง ไม่รู้เป็นเพราะอะไร สวยครับ
Believers of the light
รวมตัว
shall be saved.
โอ้ แล้วเราก็เผลอกดรางซะด้วยปะโถเอ้ย ไม่มีเหรอ โอ้ย ไม่มีว่ะ
รวมตัว
Your team has destroyed a tower. Onslaught. Shut down.
อ้าว
Shines above.
โอ
รวมตัว
้ บนอีกแล้วเหรอโอ้ยให้เราไปเรียนอื่นบ้างสิเราก็อยากไปโรมช่วยเพื่อนนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปึ๊บ ดูอ่ะ
หลุดพ้นจากพันธนาการ
ไปไหนครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
สวย ครับ
Everyone shall assist in thine execution. Witness this!
ทำอะไรไม่ได้แฮะ ตีเลยว่างๆตีเลยป้อมอ่ะ
Your team has destroyed a tower.
เราขอไปช่วยเลนล่างก่อนเพราะเลนล่างค่อนข้างตึงอยู่
Of
ถอย
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
Everyone shall assist in thine execution.
ไปไหนครับ
Everyone shall assist in thine execution.
ไปไหนครับ
เคลียร์เลน
An
ไปไหนครับ
ก่อน
enemy has been defeated.
ไม่ให้ไปครับ เคลียร์เลนก่อน แล้วก็ตัวละครเรามันเป็นระยะ splash นะระยะ splash ก็คือเหมือนเป็นระยะ AOE นั่นแหละ AOE ของระยะ skill หรือการโจมตีของเราเนี่ย มันก็เลยเขาเรียกว่าระยะ splash แต่อาจจะบางคนอาจจะเรียกเป็นอีกแบบอย่างนึงก็ได้นะ ไม่เป็นไรครับให้ฝ่ายใช้ ulti ไป
ถอย
เอ้าติด โถ่เอ้ยติด skill
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ระวังด้วยนะครับ
รวมตัว
ตอนนี้ทีมเราเริ่มดีขึ้นแล้วแต่อาจจะแบบไม่ค่อย ทีมเราก็รวยอยู่นะแต่ทำไมเรามันสลิมมัน
An ally has been defeated.
ดู ไม่มีคิวเหลืออะไรเลยวะ
Enemy double kill.
ว่าตายแล้ว
Dark Slayer ยังไม่เกิด
โอ้ย
Been defeated.
โอ้ย
กลับไป กันบ้านก่อน
Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed.
โอ้ยไม่ได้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  ไปไหนครับ
You have defeated an enemy.
สวยครับ สลิมเดี๋ยวก็ได้แตกหรอก
Thou art wanted!
ไป เคลียร์เลนล่างก่อนดีกว่า
The light shines above us.
ได้ไหมได้เนาะ เอ๊ะเมื่อกี้เหมือนเห็นอะไรมุมซ้าย ตายเถอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห
หอกแห่งโชคชะตา
ไหนไป
Enemy ultimate.
ไปไหน
Everyone shall assist in thine execution.
อึบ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 ไม่น่าไม่น่าเลยไม่น่าเลยเนาะเออไม่น่าเลยตู
Enemy double kill.
Didalin Kosunyan Kozil.
Your tower has been destroyed.
ถอย
Shut down.
สวยครับ
ถอย
Everyone shall assist in thine execution.
Double kill.
Desist!
ไปไหนครับ เมื่อกี้ไฮโน่บ่นอะไรเดี๋
An ally has been defeated.
ยวผมขอไปเช็คก่อนแป๊บนึง ไฮโน่บ่นอะไรว่า โอเคเวลาที่ชนะเยอะก็เยอะเวลาแพ้ก็แพ้จัด อันนี้ก็เรื่องของเองแล้วไม่ใช่เราแล้ว
หอกแห่งโชค
An enemy has been defeated.
What? ไปไหนครับ
Assist in thine execution.
ท่ามกลางกระแสแห่งโชคชะตา
มีไหมเอ่ย
หลุดพ้นจากพันธนาการ
มีไหมเอ่ยอุ้ยตายแล้วปึ๊บ เหี้ยน่ากลัวมากเลยเมื่อกี้
หลุดพ้นจากพันธนาการ
Everyone shall assist in thine execution.
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
An enemy has been defeated.
ไปไหนครับ
An ally has been defeated.
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา
ปึ๊บ ไปไหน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 เออกูตายก็ได้เออกูยอมตายเย็ดเป็ดเอ้ยอุตส่าห์แบบจะจับดึงซะหน่อย
Has destroyed a tower.
อีกฝั่งแม่งหนีรอดเร็วรีบเลย
หอกแห่งโชคชะตา
สวยสวยงาม เกือบดีนะเกือบดีเมื่อกี้
Welvan Goryamba.
เลนล่างเคลียร์แล้วเลนกลางยังไม่เคลียร์โอเค จะไปเลนนั้นจริงเหรอ ไม่น่าได้นะ
The light shines.
ปล่อยเถอะปล่อยปล่อยปล่อย
จากพันธนาการ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทีมเรายังไม่พร้อม
หอกแห่งโชค
ใช่ทีมเรายังไม่พร้อม เวลาหมดยังไงก็ไม่ทัน
มองออกไปสู่อนาคต
ถอย
ไม่ทัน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 
เส้นด้ายแห่งโชคชะตา หอกแห่งโชคชะตา
Thou art wanted! Everyone shall assist in thine execution!
พ้นจากพันธนาการ
ชิ กายภาพ3 4รีบเข้าเกินไป
จงเดินไปตามเส้นทางแห่งโชค
An enemy has been defeated.
สวยงามครับ
Shut down. An ally has been defeated.
ภาพย้อนกระแสแห่งโชค
สวยงามครับ
Double kill.
โจมตี
จุดตกต่ำของ
เออโร
ไม่ทัน
Try fleeing me!
ไม่ทันไม่ทันไม่ทัน
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
ไหวไหม
An ally has been defeated.
ไหวไหว ไหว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 โอเคได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed.
สวยงามครับ สวยครับ โอเคครับ รีบตีบ้านเลย
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ไปนู่นไป สวย จบบ้านเลยครับ ตามนั้นครับ นี่นะครับผมกับการที่ผมนั้นจะอัพดาวประมาณ 50-60 ดาวนี่เป็นอาจจะใช้เวลาแค่ นานโขไหมก็ไม่ได้นานหรอกแต่แค่ต้องมีเวลาประมาณ 15 นาทีแล้วก็ 20 นาทีกว่าๆผมตีเฉลี่ยแล้ว ถ้าเกิดว่าผมชนะได้ก็ ถ้าเกิดผมเล่นประมาณชั่วโมงนึงก็ได้ประมาณสัก 5 เกม ถ้า 5 เกมผมชนะได้ก็โอ้ เอาเรื่องอยู่แฮะ ใช่ เอาเรื่องอยู่ถ้าเกิดผมมีเวลานะ แต่ผมมีเวลาอยู่แล้วช่วงนี้ ถ้าเกิดว่าผมยังไม่มีเกียร์ถ้าเกิดผมยังไม่ถึงเวลางานของผมอะเนาะตามนั้นเนาะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยเอา footage มาลงคลิปด้วยละกัน แต่อาจจะแบบไม่ได้อัดคลิปตอนที่ผมกำลังไลฟ์กำลังพูดนะ อาจจะแบบเป็นคลิป ที่ผมเล่นหรือระหว่าง ปั้นดาวนะครับ โอเค